Concussing.
Placing sentry.
Careful now.
ไอ้ยาเต็มหัวเลย
เฮ้ยเฮีย
Enemy spotted A. Enemy spotted A.
ยังมีมีโดนทุกดอกเลย
โอ้โห แม่งโผล่มานิดเดียวไอ้สัตว์เอ้ย
เอ้าโดนหัว
โอ้ยไอ้ทีนี่ก็ขยันเป้าต่ำนะไอ้สัตว์
Someone's A. The angel's dead.
ปัญญาอ่อนแฟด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 
Flash out.
เอทีเคลียร์
Blinding.
Reloading.
Stim beacon down.
Careful, Reyna flanking.
เฮ้ย จะมาหาพ่อมึงเหรอไอ้เหี้ยบี
Smoke's down. Right here.
โอ้ยเฮีย
แฝงหลังแฝงหลัง
Reloading.
สัตว์ที่นี่แฟดเก่งจังไว้สัตว์เลี้ยงนกซะเชื่องเลยนะมึง
ยิงไม่โดนเลยเฮีย
ของปืนเดียวกันนี่หว่าไอ้สัตว์
มาดูเอกันเต็มเลยสองตัว
One enemy remaining.
Bomb grenade out.
Right here.
Headshot. My ult's ready.
One enemy remaining.
Enemy spotted B.
ตัวนี้ไหนพี่
Blinding.
Reloading.
Spike planted.
Flash out.
อ้ายโดนตัด
Long. One enemy remaining.
ปัญญาอ่อนนี่เนี่ย
Now we're cooking. Enemy spotted.
One enemy remaining. Flawless.
See?
Dead.
Nice.
Launching smoke.
โอ้โหไม่เนี่ย
Cross.
แม่งวิ่งกูก็วิ่งใส่เหมือนกันมาดิอะ
Spike planted.
ดีมีเสียง
From it, from it.
One enemy remaining.
ปัญญาอ่อน
โอ้ยเฮียมันเอามันมาเปิดตีวิ่งตรงกลางเลย
นั่นไงไอ้เหี้ยไม่ถนัด <laughs> ต่างกันเลย
แล้วมึงเล่นเป้ามึงเล่นเป้าสะทุนหมาคุยอะไร
ฮะ
เอมานะเอมาเอมา
เป้าสะทุนหมา
เออเป้าถึงหมาจัดอะพี่หรือเปลี่ยนก็เลยเล่นแม่งเลย ยังไม่เอาจริงไงเราเอาจริงเดี๋ยวเขาเปลี่ยนเป็นเป้าเดิม
Smoke's down.
ไม่ต้องเข้าไปหน่อย
Weak. My ult's ready. Clearing out.
เดี๋ยวไปใช้ตัว
Flash out.
ข้างบนอ่ะข้างบน
ข้างบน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 เอเว่นเอเว่น
หมดแล้ว
แฟงหนึ่ง
One enemy remaining.
ไอ้เหี้ยสกายอยู่ล่าง ตรงนี้นี่
Placing swarm grenade.
ไอ้เหี้ยเอ้ยเหมือพอดีเลยแม่งเดินมาเช็ค
Spike planted.
มีตัวอยู่เอซะด้วย
ปัญญาอ่อนนี่เหี้ยเนี่ย วัดคมวัดคม
เหี้ยเออไอ้สัตว์เล่นได้พี่
One enemy remaining.
Reloading.
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ขวาขวาเจอ
One enemy remaining.
They have Spectre. Behind you, Jet.
หลัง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 พี่หลังหลัง
ไม่ได้ยินหลัง
บีลิงบีลิงมันอ่านว่าอะไรบีลิงเปล่าวะอ๋อเอลิงสวย
สวย
เอ
โอ้ยเต็มเลยโอ้เฮีย
Spike down A.
เดี๋ยวผมแฟดเดี๋ยวผมแฟดเดี๋ยวผมแฟดหนึ่งสามสองหนึ่งแฟดเนี่ยบอกแล้วแม่งปัญญาอ่อนพวกเนี้ย
Reload, reloading.
One enemy remaining.
ตัวอีกตัวอีกตัว
โอ้ยเหี้ยโอ้โหกูยิงไม่โดนให้โดนให้น่าจะเต็มแล้ว
โอ้ยที่นี่แม่งเปลี่ยนปืนก่อนกูไอสัตว์
ต่อไปละ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ร้อยละสิบร้อยละสิบเอ้ย
ไปทีละตัวเลย
ร้อยสิบร้อยสิบร้อยสิบ เริ่มมันกดติดแล้วแล้วแล้วเต็มแล้วเต็ม นี่เราจัดทีมเรา
B B B.
บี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 
Spike planted.
รอกูไอสัตว์จะพลิกไม่ทันละไปไปไป
อยู่มันอยู่ไง กูอ่ะไม่ใช่เดี๋ยวนี้ ซีอ่ะ
ไม่โอทำเสียง
Last player standing.
เจ็บอยู่เจ็บอยู่
Concussing.
A.
อือหือ
ไอ้แม่งเอ็ดพ่อมึง
วางเป้าสูงแปรสัตว์ ไอ้เหี้ยไม่มีคนอยู่ตรงนี้นี่หว่า
Spike planted.
โอ้ยเฮียนี่รู้เยอะเหลือเกิน
เล่นโอเคเล่นน้อง
เล่นดิเขาเล่นอยู่พี่แฟนนะแฟนนะระวังนะ
Flash out.
ปล่อยพี่ เฮ้ยข้างบนวอลข้างบนวอลข้างบนวอล
มันออกมาแล้ว
ล็อกอยู่ผมล็อกประตูข้างซ้าย ตายพี่
โอ้ยเฮียสกายมาเฮีย
สัตว์เอ้ยเล่นไม่ได้แล้วสัตว์ปืนก็ไม่มีปัญญาอ่อนจัด
Turret out.
ยืนอยู่นะสิ
Not kill my ally.
ชุบแหละ เปิดเปิดเปิดสามสองหนึ่งเปิดเลยเปิดเลย
หน้ามัน
ตันละ
โอ้ยเฮียมีตัวโอ้โหยืนรอ
เปิดหลังเฮียสรุป
Last player standing.
โอ้ยที่นี่นั่งเนาะ
Last player standing.
แต่
ขวา
ติดโอขวาโอขวาจะติดเลย
Blinding.
ตรงนี้ตรงนี้
One enemy remaining.
ข้างใน
อยู่ข้างนอกมั้ง
ข้างใน
Blasting. Shut up and let me work.
เอาไอสัตว์แล้วบอกขวา
ข้างนอกนี่ไง
อืมโปรดบุยแล้ว B B B เสกโล
Turret out.
Clearing out.
Right here.
เดี๋ยว
เป็นหนึ่ง
Waterfall waterfall
โอ้เฮียนี่เขาเห็นได้ไงวะสวย สวยสองตัวข้างในพี่
Spike down. C.
สวย
One enemy remaining.
ตัวเดียวตัวเดียว
On your
อะไร
Placing swarm grenade.
อะไรตรงนั้นแหละ
แอนดิ
แฟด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 
เข้าไปเข้าไป
ไม่ได้น้องพี่
ดูตรงนั้นคนหนึ่งดิเออ
มาจากซีทีพี่
มาเลยเฮีย
สวย
They're all dead.
Enemy spotted B.
อุ้ยต้องตีเต็มเลยเฮีย
แฟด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  เฮ้ย what the fuck you joy ไอ้เหี้ยนี่ปัญญาอ่อน
อีเฮียยิงทะลุยิงทะลุสโมกเฉย
ไอ้เหี้ย body block กูเฉยเลยสัตว์
Reloading.
หีแต่นะไอ้เหี้ยเนี่ย อืม เลน่าเลน่าเลน่า
โอ
waterfall เล้น่า waterfall
ย อ่ะ
Spike down.
ต้องมายืนทับลายกูหาแม่มึงไอ้สัตว์
C.
เก็บออกมาดิเฮียน่าเกลียดหรอกสไปร์
เก็บดิ
ได้เลยเลยเลย
Last player
โอ
หืม
standing.
้ยเฮีย
โอ้ยเฮียดีเฟกหรือพ่อมึงเฮียอะไรเนี่ยมึงมึงตอบกูทีนี่คิวจอยเฮีย
Go see, go see, go see, go see.
สี่สี่สี่
โอ้ย
นี่ก็เบรกไซส์ไม่เคยจะได้สักทีเฮีย
Reyna.
อย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งนี่
อืมไม่ไหวแล้วเฮียเบื่อแล้วไอ้เฮียนี่การไซส์ไม่เป็นไอ้เฮีย
Spike planted.
จะบอกนะเฮียพอกูโยนแล้วจะชนะไอ้สัตว์ตาเนี่ย
Last player standing.
โอ้แม่งเล็งรอเลยสัตว์
What the fuck team
Attackers win.
อืมเฮียหงุดหงิดจัดอะ
โอ้โห
ร้อนจัดไอ้เฮีย
แม่งเบรกไม่เป็นไอ้เฮียมันวางบอร์ดเฮียอะไรของมันอะ
เฮียตายเดี๋ยวโคตรนานอะ
ปัญญาอ่อนไอ้เฮีย